สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับ ตอนนี้อยู่กับ game Grow a Garden นะครับ ตอนนี้ game อัปเดตแล้วนะครับทุกคน วันนี้ผมเลยจะมาสอนวิธีการเล่นนะฮะว่าเล่นยังไงนะสำหรับอัปเดตใหม่ ผมก็จะรู้คร่าวๆเหมือนกันนะ อาจจะไม่ได้รู้ลึกซึ้งนะครับ ก็เริ่มแรกนะจะมี เอ็น พี ซี ตัวนี้มาใหม่นะครับ นี่ เอ็น พี ซี ตัวนี้ แต่ เอ็น พี ซี ตัวนี้ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ครับอย่าไปสนใจเท่าไหร่นะ มันเป็นเหมือนแนะนำมากกว่านะครับผมว่าแบบมีอะไรยังไงเทียนไขตะไบนะครับ ให้เรามาดูตรงนี้ครับผมตรงนี้คือใจความสำคัญเลยครับ นี่ฮะ ให้เรา craft Fairy Net ครับผม มันเป็นจุดเริ่มต้นของ quest ทุกอย่างเลยนะฮะ Fairy Net ซึ่งต้องใช้เป็น Sunbulb Strawberry Seed Harvest Tooth แล้วก็เป็น Fairy Point หนึ่งร้อยนะครับ เราใช้เวลา craft สามสิบวิเท่านั้น ไม่นานครับผม อันนี้ผมก็ craft มาแล้วนะฮะ มาเป็น ห้าร้อย อันแล้วนี่ Fairy Net เอาให้ดู Fairy Fairy Net อ่าเนี่ยผม craft ห้าร้อย อัน เพราะว่าผมใช้สัตว์เลี้ยงที่มันจะทำให้ได้ของคูณสองเมื่อ craft นะครับผม เป็นตัวไดโนเสาร์นะฮะ โอเค พอเราได้นี่มาแล้วใช่ไหมครับผม อันนี้มันเอาไปทำอะไรได้ อันนี้เอาไว้จับ Fairy ได้ครับผม ซึ่ง Fairy สามารถจับได้สองที่นะฮะ ทั้งบนบกและใต้ดินนะครับ อ่า นี่บนบกก็คือกดได้เหมือนกัน ปุ๊บ เก็บได้เหมือนกันนะฮะ ส่วนใต้ดินนะครับ เป็นโลกของ Fairy World นะครับ เป็นโลกที่เราต้องรอนะฮะ ทุกๆสามสิบ สามสิบนาทีมันจะเกิดขึ้นมานะครับ ในนั้นก็จะมีเอ่อของให้ทำต่างๆมากมาย เป็นกิจกรรมหลักๆเลยนะในนั้น เดี๋ยวรอมาก่อนแล้วผมจะพาเข้าไปนะครับ มันจะสุ่มเกิดใน map เราได้แหละนะครับทุกคน ส่วนตรงนี้นะครับผม เอ่อ เป็น craft ของใหม่ๆนะครับ เป็น craft enchant chest ได้ แต่ตรงนี้ไม่ต้อง craft หรอกครับ ผมว่าไม่คุ้มนะฮะ อย่าไป craft เลยเสียเวลานะครับ ใช้ของเยอะเกินไปแล้วก็ฟุ่มเฟือยนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็น เอ่อ แพ็คอันเก่านะ craft ได้เหมือนกันนะ ก็อย่าไป craft เลยครับ เสียเวลาฟุ่มเฟือยมากเลยครับ ตรงนี้ผมคิดว่าไม่น่า craft เลยนะ ตรงนี้อย่าไปสนใจนะ อันนี้เป็นคนที่เหมือนเขาจะสร้างมาเพื่อแบบว่าสำหรับคนที่แบบว่าเล่นกิจกรรมใหม่ไม่เป็นแล้วลงไปแบบใต้ดินไม่เป็นอะไรเงี้ยครับผมเขาก็เลยสร้างมาเป็นอย่างนี้แทนนะฮะ ซึ่งผมคิดว่าอย่าไป craft เลยไม่คุ้ม ส่วนตรงนี้นะครับ มันจะมีเป็นนี่ฮะ ให้ Gimballing craft ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องดูดผลที่มันติด Gimbaling นะ ถ้าเกิดเรากดปุ๊บมันจะดูดเข้ามาในตัวเลยนะฮะ โอเค ส่วนนี้เป็น Fairy Target นะครับ ก็เราปักไปตรงไหนปุ๊บมันจะแบบว่า เออ Fairy จะไปบินไปติดใกล้ๆกับตรงนั้นนะครับผม จะทำให้ติดผลไม้ง่ายขึ้น สมมติว่าเราอยากให้ผลนี้ติดติดเอ่อ Fairy ใช่ไหม buff Fairy แล้วก็เอาปักเนี้ย เอาอันเนี้ยไปปักนะครับ ประมาณนี้ ส่วนตรงนี้เป็นเอ่อ Fairy Color อันนี้เป็นเหมือนที่ summon Fairy นะครับทำให้ Fairy ออกมาจาก map เพิ่มเติมขึ้นนะ ผมคิดว่าของพวกนี้มันไร้สาระนะ อย่าไป craft เลยครับ ผมคิดว่ามันไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ ส่วนอันนี้ก็เป็นเหมือนทำให้เวลาของ event Fairy เนี่ยมากขึ้นนะครับ อ่า ต่อไปอันนี้เป็นเหมือน empower the next fairy use luminol อันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรเหมือนกันนะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ขออภัยนะ ส่วนนี้เป็น summon a fairy wave อืมเป็นเป็นเหมือนที่ summon ที่แบบสูงสุดนะ อันนี้ โอเค ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวอาจจะไม่เข้าใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่หลักๆก็คือไม่ต้องไป craft แบบคุ้มสุดเลยทุกคนเสียเวลานะฮะ แล้วก็เขาจะเพิ่ม achievement ใหม่มาด้วยครับ เป็น achievement เกี่ยวกับ fairy นะครับ อ่า เอาให้ดูนะฮะ อันนี้คือเข้าใจหลักๆก่อน แล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็เป็นนี่ฮะ mini achievement fairy นะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะมีให้เราทำอะไรต่างๆมากมาย ก็จะของจะได้รับประมาณนี้นะครับผม โอเค ต่อไปก็แค่รอ fairy มา เอานี่มีผู้เล่นเข้ามาด้วยนะ รอ fairy รอรอ fairy wave มานะครับผม เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ fairy wave มาเลยแล้วกัน เอ้ยไม่ใช่ หลุม fairy มาเลยแล้วกันนะครับ นี่ทุกคนหลุม fairy มาแล้วครับ ให้เราลงไปได้เลยนะฮะนี่ อันนี้เป็นโลก fairy นะครับ อ่า บ้านเรือนเขาจะเล็กๆหน่อย ก็กิมมิกอย่างแรกเลยก็คือ เราสามารถแบบว่าเล่น parkour ตาม map ได้ครับ มันจะมีของให้เก็บด้วยนะฮะ เล่นไปตาม map นะครับ มันจะมีของให้เก็บนะ อ่าพาไปดูครับว่าเป็นยังไงนะฮะ เราเลื่อนเราเลื่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า เนี่ยตรงนี้กิมมิกแรกนะ นี่ เห็นไหมครับ มันจะมีลูกแสงอยู่ฮะ เหมือนตอนที่เราเก็บ beanstalk เลยครับ มันก็จะสุ่มของได้ไปนะ ว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ เป็นของต่างๆมากมายนะ ให้เราลองไปกระโดดเก็บกันดูนะครับ ส่วนต่อไปครับผม อ่า ตรงนี้คือทางออกนะครับ ต่อไปเลยก็คือ เอ็น พี ซี ตรงกลางนี่นะฮะ อันนี้คือเป็นที่ที่เราต้องเอา เอ่อ fairy ที่เราจับมานะครับ ใส่ลงไปนะครับ อ่า fairy ที่เราจับมาเป็นเขียนว่าจานะ นี่ฮะ ผมจับมาแปดตัวแล้วนะครับ อ่า เราไม่ต้องถือก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเราจะถือก็ถือได้ อ่า นี่ มันจะมีว่าให้เราใส่ใส่ fairy ยังไงบ้างนะ ก็คืออันแรกก็คือใส่ทีละอันนะฮะ อันที่สองก็คือใส่ทั้งหมดเลยนะครับ อ่า ใส่ทั้งหมดไปเลยนะครับ ปุ๊บ อ่า ใส่ไปแล้วนะ มันก็จะขึ้นมานะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้นะ มันใช้จำเป็นในการที่ปลดล็อกในการซื้อของนะครับ อ่า มันจะมี เอ็น พี ซี ตัวอื่นด้วยนะครับ เป็นอันนี้เป็น เอ็น พี ซี seed นะครับ อ่า เรากดที่สองนะ ปุ๊บ แล้วก็นี่ทุกคน ตรงนี้มันจะขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะครับ ให้เราดูนะว่าต้องทำอะไรบ้าง อันนี้เขาบอกว่าเราต้องหา fairy เนี่ยได้ ยี่สิบ ตัวแล้วก็ไปใส่ให้ตัวนั้นน่ะ เอาไปใส่ให้ เอ็น พี ซี ตรงกลางนะ ยี่สิบ ตัวนะครับ เราก็จะสามารถซื้อแพ็คนี้ได้แล้วนะครับ เป็นแพ็ค Enchant Pack นะครับ ซึ่งสามารถใช้เงินรีได้ แต่ตอนซื้อแพ็คอาจจะใช้เป็น point ของ Fairy Point หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อ่า มีผลธรรมดาให้ซื้ออยู่ที่ สองผลด้วยกันผลใหม่นะ เป็น Pixie Pixie Fern นะครับ แล้วก็เป็น Untall Bell นะฮะ โอเค ส่วนต่อไป อ่า นี่ครับ เราจะเจอนี่เป็น fairy ธรรมดาด้วยนะ เราสามารถใช้เก็บไปได้ปุ๊บ นี่ เหมือนด้านบนเลยฮะ เหมือนบนบ้านเลย เก็บไปได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้เป็น cosmetic อันนี้เป็นเหมือน end game นะ ก็คือต้องทำต้องทำนานหน่อยนะ ก็จะจะปลดล็อกนะครับ เป็นของตกแต่งที่ต้องใช้เวลานานนิดนึงนี่ ใช้ เก้าสิบ fairy เลยนะ แล้วก็เป็นร้อย fairy แต่เมื่อวานผมรู้สึกว่ามันเยอะกว่านี้นะ ผมจำได้ว่าเป็นร้อยสองร้อยเลยมั้ง โอเค ต่อไปอีก เอ็น พี ซี อีกตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็น เอ็น พี ซี ขายสัตว์เลี้ยงนะครับทุกคน ปุ๊บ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  อ่า what are you selling นี่ เขาจะขายสัตว์เลี้ยงนี่ครับผม อ๋อ นี่ไงตรงนี้ที่ผมบอกว่าเยอะๆนะฮะ อ่า อันนี้เป็นไข่ enchant ธรรมดานะ ส่วนนี้เป็น whip นะ ส่วนนี้เป็น drake นะครับ ส่วนนี้เป็นเอ่อ pet shard ซึ่ง drake เขาก็จะไปช่วยทำให้เรา cooking อาหารได้ไวขึ้นนะครับ จะปล่อยไฟใส่ cooking นะ ประมาณนี้ อ่า glimmering shard ทำไมมันแพงอย่างวะเนี่ย glimmering shard ไม่ค่อยมีใครใช้เท่าไหร่หรอก <laughs> ก็ใช้เงินรีได้เหมือนกันหมดทุกอันเลยครับ นี่ แต่ส่วนมากนะครับ เริ่มต้นมาอย่าเพิ่งไปสนใจครับ เราไล่เก็บพวกนี่ดีกว่า fairy ในนี้ก่อนดีกว่านะครับ คือตามหา fairy เลยนะ ส่วนตัวผมจะใช้เป็นเซตสามนะ เพราะว่ามันมี raptor อยู่สามตัวนะครับ raptor ทำให้เราวิ่งไวขึ้น อ่าทำให้เราเล่นกิจกรรมได้ง่ายขึ้นนะครับ เราก็เดินตาม map เลยครับ หาเลยว่ามีตรงไหนบ้างที่มันเก็บของได้นะฮะ ไล่หาเลยครับผม ไล่เดินหาไปเลย อ่า เนี่ย เดินไปอย่างเงี้ย มันเห็นไหมมันไม่ยากนะ เล่นง่ายๆเลยครับ กิจกรรมนี้ มันจะเน้น parkour มากกว่านะครับ แล้วก็ไล่เก็บพวกสัตว์เลี้ยงต่างๆนะฮะ นี่ มี fairy อะไรให้เก็บ เราก็โดดโดดโดดไป เจอตรงไหนก็ลองโดดดูนะครับ อืม ลองโดดไป ถ้าเกิดเรามีนกสีฟ้านะ ยิ่งสบายเลยครับ นกสีฟ้าที่เป็นเป็นของ เอ่อ อะไรนะ ไดโนเสาร์นะครับผม จะทำให้เราโดดได้ง่ายขึ้นเยอะเลย อ่า โดด เราจะโดดสูงแล้วจะกลายเป็นแบบ เอ่อ แบทแมนเลยนะฮะ โอเค นี่เราก็เดินตามหาดูครับว่ามีตรงไหนบ้างที่มันแบบ เอ้ย มีลูกไฟ มีอะไรอย่างงี้นะฮะ หรือไม่ก็ซูมออกก็ได้ครับ ซูมออกเราก็จะเห็นชัดขึ้นนะฮะ แนะนำให้ปรับกราฟิกสูงๆนะ มันจะเห็นลูกไฟได้ชัดขึ้น ส่วนตัวผมปรับต่ำๆไว้ก่อน เพราะว่าเนื่องจากว่าต้องอัดคลิปนะครับ เดี๋ยวคลิปมัน lag นะ ขนาดปรับแค่นี้ยัง lag แล้วอ่ะ เนี่ยครับ กิจกรรมมันไม่มีอะไรมากเลยนะครับ ง่ายๆเลยครับ เล่นแค่นี้แหละครับ วนอยู่แค่นี้ ผมรู้สึกว่ามันแบบ มัน มันดูยุ่งจะเข้าใจยากใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราสังเกตดีๆ คือ หาของเหมือนเดิมครับ หาของไปแลกเหมือนเดิมครับ คือมันแค่นี้เลยครับ ไม่ได้มีแบบมี พี วี พี หรืออะไรเลยนะ เป็น game ปลูกผักแท้ทรูจริงๆนะ เนี่ยไล่เก็บอย่างเงี้ย <laughs> แต่เด็กๆน่าจะชอบกันนะ แต่ไม่รู้เด็กๆจะเข้าใจวิธีการเล่นหรือเปล่านะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ยสำคัญนะฮะ เพราะว่ารู้สึกมันจะซับซ้อนขึ้นกว่ากิจกรรมอื่นๆเยอะเลยนะครับ อ่า มีความซับซ้อนนะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่เราก็โดดไปอย่างเงี้ย โอ้ย ตก เก็บตรงนี้ก่อนแล้วกัน จึ๊บจึ๊บ อ่า เดี๋ยวผมจะเอาไปแลกให้ดูนะ แล้วจะลองดูดีว่ามันจะใช้ point fairy point แลกหรือจะใช้เป็นเงินแลกนะครับ โอเค ปุ๊บ อ่า แลกไปละ อ่า ยี่สิบเจ็ดละ ลองซื้อเป็นนี่ฮะ seed seed นี่เป็นขั้นแรกเลยนะครับ แนะนำให้มาซื้อ seed เยอะเลยนะ ปาบ ไม่มีในสต็อก ต้องรี ต้องรี อ๋อ ใช้เป็น fairy point จริงๆด้วยครับผม อ่า โห บอกเลยครับ งานนี้นะ ตาเหลือกกันแน่นอนครับผมทุกคน ตาเหลือกกันแน่ๆนะฮะ ส่วนตัวผมไม่ซื้อแล้วนะ เพราะว่าเนื่องจากว่า เอ่อ ผมมี point น้อยนะครับ มีแค่ห้าหมื่น แล้วก็ต้องเก็บไปซื้อพวกนี้นะครับ นี่จะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกัน เดี๋ยวรอปลดล็อกก่อน ต้องใช้ โอ้โห ต้อง ต้อง ต้องจับ fairy ถึงสองร้อยห้าสิบตัวเลยเนี่ย โอเค คือแบบตาลีตาเหลือกแน่นอนครับ กิจกรรมนี้บอกเลยครับว่ายากอยู่นะฮะ ยากอยู่ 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 อ่า ส่วนตรงนี้นะใส่ไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะได้ของนะครับ นี่ใส่ไปเรื่อยๆเลยนะ จะได้ของใหม่ๆนะฮะ ประมาณนี้ครับทุกคน อ่า เข้าใจไม่ยากใช่ไหมครับ แต่มันก็เล่นอาจจะลำบากนิดนึงนะ ต้องใช้เวลาเล่นนะ รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ต้องใช้เวลาเล่นมากนะครับ ดูดิ ของต่างๆนี่คือแบบ ราคาคือเวอร์จัดนะครับ โอเคครับทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะ สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ชอบมากๆกด sub ไว้เจอกันใหม่part หน้านะครับทุกคน บ๊ายบายครับ เจอกันนะครับทุกคน ปุ๊บเก็บก่อน โอเค เจอกันครับ